นี่ หลังจากที่ขุดแล้วได้เวลาพักแล้วพี่น้อง เราแจกนมเนี่ย แจกนม แจกเบียร์
เบียร์ กินเบียร์
เนี่ย เราเบียร์กันแล้วเนี่ย บ่าย 3 มา พักเบรกกินเบียร์นะครับ หลังจากนั้นก็แยกไซส์แยกสีนะครับ ที่มัดไว้ผูกเชือกไว้นะพี่น้องนะครับ เพื่อทำร่องให้รถวิ่งเข้ามาขน พักเบรกก็นั่งกินขนมกินเบียร์กันใจเย็นๆ ก่อน นี่แหละสไตล์เกาหลีอะ ใครกินนมกิน ใครกินเบียร์กินพุ้นนะ ดูจานม่อนพุ้นนะ ได้ดีซุมื้อพุ้นนะ <laughs> จานม่อนจาน
กับแกล้ม กับแกล้ม
ทั้งเบียร์กับขนมบัดเนี่ย ฝากกดติดตาม RAI NANG LOENG กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อที่บ่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ RAI NANG LOENG ครับผมนะครับ ก็คือเก่าคือเดิมครับ ยังมาพบมาเจอกับทิดนนท์คนไทยในต่างแดน ขายแรงในต่างชาตินะครับ ก็คือเก่าคือเดิมครับ ยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่านะครับ ยังคงเอาเรื่องราวของคนไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ได้ดูนะครับ ว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเป็นแบบไหนนะครับ รวมทั้งเอาวิธีการและแนวทางการทำเกษตรต่างๆ มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่อยๆ นะครับ ก่อนที่ไปดูคลิปว่าวันนี้งานรายวันที่นนท์พามาทำอะไร ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งดำ เพื่อที่บ่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ มา บ่ต้องเสียเวลากันพี่น้อง พาพี่น้องมาดูทีมงานกันเลย ไป นี่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ในแปลงต้นไม้นะครับ เป็นต้นสนที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่พี่น้อง ใบสีเหลืองๆ อ่อนๆ นี่แหละครับ เป็นต้นสนนะครับ มาทำอะไรมาดูพี่น้องนี่นะครับ มาขุดต้นส้ม เอ้ย ต้นสนนะครับ ขุดต้นสนเนี่ย ขุดแล้วก็ห่อนะครับ เขาขุดขาย ต้นสนนี่ก็กว่าที่ปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้ก็บ่ต่ำกว่า 3-4 ปีแล้วครับพี่น้องเนี่ย เขาก็อีผูกเชือกมัดเชือกเข้าไว้นะครับ ขนาดของต้น ความสูงของต้นนะครับ สีเขียวนี่ก็สูง 60 เซนนะครับ สีแดงก็ 70 เซนนะครับ ส่วนสีเหลืองก็ 80 เซนนะครับ เขาแยกไซส์นะครับ นี่พี่น้อง นี่แหละครับ เนี่ยสำหรับหน้างานในวันนี้นะครับ งานรายวันนะครับ ส่วนทีมงานที่มาวันนี้ก็ เนี่ยพี่น้อง น้าชาญนะครับ สวัสดีน้าชาญครับผม
ครับ
นี่นะครับ
เป็นครับพี่น้องเอ้ย
เป็นไงงานนะวันเนี้ย
เมื่อยครับ
เมื่อย
นั่งเลย บ่มักนั่ง
<laughs> เออ อันนี้ก็วันนะครับ วันบอย ใช่ไหม มันออกบ่เนี่ย
บ่
บ่ออกเลยติ ซิวเลยติ
เมื่อย
นั่งหลาย
งานหนังก็ว่าปวดหลังปวดเอวนะครับ เนี่ย เขาก็ยังมีผ้าป่านเนี่ย คล้ายๆ กระสอบป่านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ เป็นตะข่ายมัดห่อ เชือกก็เป็นเชือกยืดนะครับ เนี่ย อ่ะ น้าชาญ โชว์ดู นี่ เขาก็ไอ้ขุดเอามาแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ย พี่ๆ พี่น้องบ้านเฮาทั้งนั้นนะ พูดนะ นำทีมจานม่อนครับวันนี้ครับ จานม่อนคนสกลนครนะครับ นะ ป้าวีก็ขุดมันเนี่ย นะ สำหรับวิธีการมัดนะครับ
ที่บ่ถูกต้อง
<laughs> นี่ ใส่แล้ว นี่ น้าชาญนะครับ นำแสดงโดยน้าชาญ น้าชาญโชว์แล้ววันนี้ นี่ เชือกก็เป็นเชือกยืด นี่ นี่ มัดยังไงก็ได้ให้มันหลุดหรือยังไงวะเฮ้ย
มัดก็ได้ให้มันอยู่ ให้ไหว
ให้ไหว
งาม
เออ เนี่ย
เกาหลีเขามักไว เขาบ่มักช้า
นี่นะครับ นี่แกมาในระยะหนึ่งเดียวฮู้งานหมดแล้วเด้ เรื่องน้าชาญนะ เก่งแท้นะครับ นี่หน้างานในวันนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกัน
ลีลา
น้อง เนี่ย
ตัด
ตัด
โอ้ มันจะบ่เข้า
โอ้ ตาย
ไป
จบเท่านั้นบัดเนี้ย นี่ การมัดนี่น้องนะ ป้าวีก็ขุดพุ้นนะ ขุดก็ขุดคือต้นไม้ต้นไร่บ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสีย สำหรับหน้างานในวันนี้เขาก็แยกใส่ไว้ให้เฮานะครับ เฮาก็มีหน้าที่ขุด มีหน้าที่มัดนะครับ ต่อไปก็อีได้ขนมันนี่ จานม่อน
เอา คือมัดบ่อยู่บัดนี้
เอาละบัดเนี้ย
ตื่นกล้องบ่เลยนี่ได้
เอาละบัดเนี้ย เอาละ นะ จานม่อน จานม่อนก็เสียอีก จานม่อนสกล เสี่ยเอกนครสวรรค์นะครับ นี่
เสียอีก
หนุ่มสกลกับหนุ่มนคร
นี่ละ หน้างานในวันนี้มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับ ทีมขุดก็อีขุด ทีมมัดก็อีมัดนะครับเนี่ย เดี๋ยวลำดับต่อไปพอมัดเสร็จขุดเสร็จก็อีได้ไปค้นกันดีบัดเนี่ย โอ้ย ตาย เอาหมู่มานั่งตากแดดตากในเนาะ โอ้ย โอ้ ตาย อยู่บ้านดีๆ บ่มัก มักมาลำบากลำบนนะ มึงอะคักบ่บัดเนี่ย นะ เนี่ย อยู่บ้านก็รถตั้งสองคันสามคันก็บ่พอเป็น นะ มันมาลำบากอะ นี่ หลังจากที่ขุดแล้วได้เวลาพักแล้วพี่น้อง ไปแจกนมเนี่ย แจกนม แจกเบียร์
เบียร์ กินเบียร์
เนี่ย เราเบียร์กันแล้วเนี่ย บ่าย 3 มา พักเบรกกินเบียร์นะครับ หลังจากนั้นก็แยกไซส์แยกสีนะครับ ที่มัดไว้ผูกเชือกไว้นะพี่น้องนะครับ เพื่อทำร่องให้รถวิ่งเข้ามาค้น พักเบรกก็นั่งกินขนมกินเบียร์กันใจเย็นๆ ก่อน นี่ละสไตล์เกาหลีอะ ใครกินนมกิน ใครกินเบียร์กินนะ ดูจานม่อนมันนะ ได้ดีซุมื้อนะ <laughs> จานม่อนจาน
กับแกล้ม กับแกล้ม
ทั้งเบียร์กับขนมบัดเนี่ย เนี่ย นี่แหละพี่น้อง สไตล์เกาหลีอะ ผมฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูเพื่อคุณนะ ภาษาล้อเบียร์ใจซ้ำ
เบียร์กินนม
โอ้ คักคัก หน้างานรายวันในเกาหลีแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาเบรกก็เบรก
ทำไรว่าต้มหาง ขาหมู หางหมูแล้ว
พี่น้องครับ ต้นไม้มีหลายประเภทหลายแนวดิ นี่ก็ต้นสนนะครับ แต่ว่าเป็นสีเทาพี่น้อง เนี่ย ปลูกไว้ขายคือกันพี่น้อง รอรถต่อไปนะครับ อันนี้เอาสีเขียวไปก่อน ไล่อย่างไล่แนวทำอะไรก็ได้ขายหมด เกาหลีก็ได้พี่น้องเอ้ย นะ นี่มีแต่ต้นไม้ปลูกขาย ไล่อย่างไล่แนวไล่อาชีพ บ่ว่าอาชีพอะไรก็ทำอะไรก็ได้ราคาดีหมดเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ สำหรับหน้างานในวันนี้นะครับ เวลาก็หมดลงไปแล้วนะครับ 5 โมงครึ่งนะครับ หน้างานก็ได้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขุดมัดแล้วก็กองไว้แยกไซส์นะครับ มื้ออื่นค่อยมาต่อนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันสำหรับหน้างานรายวัน หน้างานจริงๆ เลยพี่น้องนะครับ เอาวิธีการเอาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับเนาะ ดูเกาหลีนะครับ ว่าอีทำอะไรปลูกอะไร ขายได้เป็นเงินเป็นทองเบิดนะครับ นี่ ปลูกต้นมงต้นไม้ขายก็ได้นะครับ 3 ปี 4 ปีนี่ต้นหนึ่งก็ 700-800 เงินไทยพุ้นละพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอเคนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาหน้างานมาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานเตรียมพากันกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับนะครับ ก็คงหวังว่าเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยสำหรับพี่น้องหลายๆ คนที่แวะเข้ามาดูแนวทางดูวิธีการนะครับ วันนี้ก็ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
คิดฮอดเด้อ
ยังไงก็อย่าลืม
ผู้สาว
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเข้าไว้นะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งดำเป็นกำลังใจให้กับ RAI NANG LOENG อย่างนี้ครับเด้อ สำหรับวันนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าครับผมนะครับ